สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ดเยา ชาแนล นะคะ วันนี้มา ร้านอย่างนี้พี่น้อง จักรยานจ้า มาซื้อจักรยานไปเซอร์ไพรส์น้องมาร์ค น้องมาร์คเพิ่นอยากได้จักรยานพี่น้อง
ไอ้พิซซ่า
เพราะว่าออกไปอยู่บ้านสวนบ้านสวนน้ำมันคุณนายยุ่ยนี่รุ่ยเพิ่นเนาะเวลาเขามาเล่นในบ้านก็จะย่างมาจังซี่แหม่ลางมื้อก็ย่างมาลางมื้อก็มื้อใดรถอยู่ก็ขี่มอไซค์เข้ามามื้อใดรถบ่อยู่ก็ได้ย่างเข้ามาแหม่ไปตะลิโตนพี่น้อง
เลยเอาแม่
ก็เลยเพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นอยากได้จักรยานก็เลยว่า
วันนี้ ซื้อเสื้อผ้าเนาะ
ก็บ่บอกว่าจะซื้อให้ก็เลยว่าจะซื้อไปเซอร์ไพรส์แต่บ่ฮู้ว่านางจะมักบ่นะคะเนาะ
โอเคไปเลือกบ้างครับไปเลือกบ้างกัน
เดี๋ยวเราไปเลือกดูก่อนนะคะ ไปเลือกก่อนว่าเสี่ยวขั้นใดพี่น้อง
มาขั้นไหนเนาะ
เอาแบบนี้ก็ถือว่าคือเนาะมันส่งผู้ชาย
ใช่ โอ้เขามาเขามาชมพู่
แต่ว่ามากี่สิมาใครกินได้แบบ
ห่วยบ่ให้อายแล้วนี่เอากันหมู่เลย
ไปเลือกไปเลือกพี่น้อง
มาเลือกจักรยาน
อ๋อรถที่อย่างก็เป็นตาหักกันนี่
ฮะ
มันเป็นรถที่อย่างนี่
ถามจักรยานไม่ได้รถยัง
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับ
ฮะ
อ๋อก็เป็นตาหักเนี่ย
ตัวนี้ 5,000 กว่าบาท
มอไซค์ไฟฟ้า
ชาร์จแบต
ชาร์จแบตครั้งหนึ่งได้ประมาณ30 กิโล
โอ้บ่ครับ
ระยะทาง
ทนบ่
เด็กเด็กน้อยยังขวบกับขี่นี่
ผู้ใหญ่กับที่ได้บ่
ขี่ได้เหมือนกับมันเป็นมอเตอร์ไซค์ครับ
ขี่ได้เบิด ผู้ใหญ่ก็ขี่ได้บ่ครับ
อ๋อก็ไม่จะดีเนี่ยเปลี่ยนเอาหนิ
โอ้นะ
ก็ถูกกับมีเนี่ยเนี่ย4,000 กว่าครับ ขี่รถอะไรครับ
อ๋อก็ไม่จะดีเนี่ยอยากได้ได้วันนี้ ลองได้บ่
ได้ครับผมก็ขี่รุ่นนี้แหละ
ฮะ
พี่น้องก็ว่าจะมาซื้อจักรยานให้ลูกสีใดมาเป็นจักรยานให้แม่บ่ดิเอาไว้ขี่ไปบ้านสวนเนี่ยใส่มันมีหมอเขาอ่อนเนาะ
ไอ เดี๋ยวผมที่หลังหมุนนี่คือไปแล้วเด้อเนี่ย
หมุนตรงไหน
อ่า
นี่ครับ
บิดเลยไหมบิดไปเลยเนี่ย
โอ้บ่บ่
บิดนี่คือไปแล้วครับ
อ่า
โอ้ข้างบนนี่คือมันไปมันมา
แมนเป็นมอเตอร์ไซค์ธรรมดาแหละครับ
อ๋
บิดลงบิดลงมึง
บิดแล้วเบิ่งครับ
อ เอาก็ดีเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยว
ซื้อข่อยได้จ้อย ซื้อข่อยได้
ไปบ้านสวน
ของผมกับขี่รุ่นนี้แหละผมขี่ไปโกดังก็ได้
เจ้าบาทครับนี่
โอ้ก็เป็นตลกเนี่ย
5,000 กว่าครับ
โอ้คือเรียกการเดี๋ยววะ
อ๋อนี่ถ้าอันแค่นั้นแค่บาทนั้นคือจะให้
ตัวนี้ 4,500ครับ
บ้านนี่แม่สีที่ยังไง
แมนครับ
อ๋อ
เอารถไปลองเบิ่งกันได้เดี๋ยวผมลงให้
ได้จ้อย
สีชมพูว่ามีป่ะ
ผมมีเลยครับมันจะมีแดงแสดเขียว
โอ้ก็พอเห็นสีชมพูมาเนี่ย
ว่า มันบ่ได้ครับ
เอาละจ้อยมาลองมึงจ้อย
เดี๋ยวเอาเนี้ยมาได้มาอีกแล้ว ไม่ได้ที่ไหนอันนี้มาเนาะบ้าน
อ่านขึ้นได้เลยครับ
เดี๋ยว
อ่านขึ้นลงได้ครับ
ขอลองคิวกัน
เปิดสวิตช์
ไม่ตอนบอก
โอ้ครับ
อย่าขี่
ผมนี่แหละใช่รุ่นนี้
อย่าขับรถพลมแล้วเดี๋ยวเสือของเพิ่นเด้อ
เอาอ่ะจะมาสัตว์ที่ไหน
บิดแห้งไปเลยครับ
เอาก็ดีเดี๋ยว ก็อัน ซื้อที่ไปบ้านสวนเนี่ย
เจ้าบาทอะไรนี่
เอาอยู่อ่ะ
เออเจ้าบาทเจ้าบาทนี่ดิ
5,000เนี่ย
ฮะ
5,000
เออน่าซื้อนะ
เนาะ
เอออีหลีได้เย้า
เออที่30 กิโลมาลองดูลองดู
ไม่อันนี้เป็นแบตอะไรอ่ะ
แบตแห้ง
แบตชาร์จแหมเสียบแบตแหม
อ้าวบ่าวนาลองดูบ่าวนาลองดู บ่าวนาขับรุ่นดูดิ
ที่ได้30 กิโลเพิ่นว่า
โอ้อีหลีบ่
ชาร์จเพียงหนึ่งเสีย30 กิโล โอ้ข่อยซื้อไปลูกข่อยสิบ่แย่งกันบ่เหรอ
ไว้บ่เท่านั้น
อุ้ยเอาอันนี้เปียง
ฮะ
เอาอันนี้เปียง
มากอยู่อ่ะ
โอ้ยอยากได้สีชมพู
มันก็ดีได้ล่ะ
สั่งเอาได้ป่ะเนาะ
มันก็ดีนะมันประหยัดน้ำมันเลย
เรียนบอกเขาขี่ไปในบ้านเนาะขี่ไปบ้านสวนนี่เนาะ
ดีเลย อันนี้ได้อยู่
อุ้ยเลิศอยู่เด้นี่เลิศอยู่เด้
เป็นไงครับคุณแม่สรุปแล้วล่องแล้วเป็นไง
ดี เอาพี่น้องข่อยว่าสิมาซื้อจักรยานเนี่ยก็ได้แบบนี้วันนี้
สรุป ได้มอไซค์เครื่องยานบ่
แต่ว่าเมื่อเจ้าว่าข่อยซื้อไปนี่สิแย่งกันบ่
โอ้ยบุ่มบั่มบุ่มบั่มนี่หนูจีนแล้วลูกสาวหลาเจ้า
มากี่แล้วจะขี่ก่อนหมู่รถอีก
มึงเราเบิ่งพี่น้องเปิดน้องเบิ่งนี่
สวยว่ะพี่น้อง
อันนี้เป็นแบตนะครับใช้แบตนะครับผมใช้แบตเตอรี่นะครับผมชาร์จไฟทนอยู่ มีเครื่องชาร์จให้พี่น้องสายชาร์จไหนพี่น้อง มีสายชาร์จให้นะครับ มีสายชาร์จให้ทุกอย่างครับผม
จ้า
เขาแก้เพิ่งกับใจดีรถไทยพี่น้องเพิ่งรับเข้มนะครับรับไปมีปัญหาอะไรก็ติดต่อช่าง
ตัวไหนครับผม
ครับเพิ่นได้ตลอดนะครับพี่น้อง
เปลี่ยนแบบได้กี่ดอกที
ได้ครับ
แล้วค่ะขอใช้ที่แบบรถได้หน่อยไปมันไม่เป็นแบบรถไฟฟ้าได้หน่อยแบบเขาเหยียบตีนไปนะแม่
โอ
แบบนั้นน่ะคือพังแล้วก็จีบรถ
้ บอครับผมซ่อมด้วยกันครับ
เราทำเหมือนกันนะ
ครับ
อ๋อ
คันเอามาซ่อมก็ได้ครับ
โอ้ยขายของห่าง
<laughs>
ส่วนมากอะสายมันขาดถ้ามันช็อตแค่นั้นเองครับ
ที่เขาซื้อไปรถได้หน่อยเป็นพวกรถมอเตอร์ไซค์เป็นรถเก๋งอะไรนี่นะเขาเป็นอะไรกับสอบมันมาจาก
เนียนครับ ซ่อมครับ
อ๋อนึกว่าตายแล้วถิ่มรถ
สรุปแล้ว เอาคันนี้พี่น้องสรุปแล้ว ราคาจะบาทน้องครับนี่
รู้แต่ปัญหามันเจ็บครับ
5,700ครับพี่น้อง 5,700
ก็ 5,500ก็มาให้แหม่
ปกติปัญหามันเก่าครับผม
<laughs> ครับผมไปหา 1,700กะ
อันนี้เมื่อว่าผมแนะนำชาร์จก่อนนะครับ
ค่ะ
โอ้ชาร์จก่อน
ชั่วโมงก่อนจ้ะ
มันจะมีขีดตามนี้ครับ
ครับผม
อันนี้เต็มอันนี้ห้อนี้กลางพยายามอย่าให้มันเบิดขีดสุดท้ายนะครับ
อ๋อก็คือคลิปแบบชาร์จเลย
อ๋อคือ เฮาอย่าให้มันเบิดเป็นว่าเฮาชาร์จไว้
แม่นครับ แม่นครับที่จริงเขาชาร์จมันขึ้นไปเลยมันตัดเอง
มีโอกาสชาร์จเลย โอเคครับ
แก๊กแรกเปิดไฟเปิดธรรมดาแก๊กสองเปิดไฟเลยครับ
โอ้
อ๋อมีไฟพร้อม
มีหอดไฟพี่น้องมีหอดไฟ
นี่ครับ
อ๋อคือเลิศเนี่ย
ป่ะนะ ว้าว โอ้เจ้าของคือสิมักกันแล้ว
บ่ยืมไปเด้อ
ก็อยากได้สีชมพู
ฮะ
เนาะไอ้
อยู่พี่น้องมันบ่มี
ยืมไปไต่กบว่ะ
<laughs> อยู่เป็นใจกบป่ะ
บ่ได้เด้เขาซื้อมาแพง
โอเคครับผม
ว่าอยากที่จริงว่าอยากได้สีชมพูแต่ว่าพี่บ่ฮู้ว่าจะถือใจนางบ่เด้อตอนแรกว่าจะมาซื้อจักรยานแบบนี้เด้อพี่น้องแต่
โอ้คือใจครับ
อ่า
ว่า แม่เห็นแบบนี้แม่มักได้บัดนี้อันนี้คือถือใจแม่ก็พอแล้วแต่ว่าบ่ฮู้ว่าลูกสิถือใจบ่
เออ โอเคสรุปเอาคันนี้เนาะ
สิเป็นพ่อกับแม่ละใส่ได้บ่
<laughs> โอเคครับผมพี่น้องไปเอาคันนี้พี่น้องคันนี้
ไปจ้าไปไป
เดี๋ยวไปรอลุ้นกันว่าน้องมาร์คจะชอบไหมนะครับโอเคครับผม
อันนี้
ยังก่อน
แย่งกันซะเนาะ
ว้ายวัดซาเลิศ
พี่น้องเจ้ามาอันรุ่นกันกับข่อยโลดว่าไผสิมักกว่าหมู่ข่อยว่ามากี่โลดสิมักกว่าหมู่
<laughs> โอเคครับผม
ขอบคุณค่ะ ไปค่ะไปรุ่นกันว่าสิถูกใจนางบอนะคะ
ไปรุ่น หมดแล้วพี่น้องหมดแล้ว
เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว
หมดแล้ว
เดี๋ยวสิไปกันนะเว้ยเดี๋ยวสิไปกันนะเว้ย อันนี้แม่ไพ่เบิ่งกันนึง เจ๊นะ อันนี้ไปหาหน่อยกินนั่น โอ้ยอันนี้ว่าสนอันนี้ว่าสน
เฮ้ย ยังบันยังบัน
ได้หรอ โอ้ยมาได้แล้วลงว่าอยู่ เดี๋ยวเราบอกวินหนาวมาต้องอีกกัน ให้ลูกเพื่อนแจกกันลูกเพื่อนแจกกัน ลูกเพื่อนแจกกัน โอ้ยหุ่นดีใจก็วัวหุ่นดีใจก็วัว ให้ลูกเพื่อนแจกกันได้
เพิ่งเด้อ มันมัดแน่นโพด
หนูอยากได้ไหมคะ หนูอยากได้ไหมลูก เอาอยากได้ เพื่อนผู้นี้วะหน้าหวานที่ไหนเพื่อนผู้นี้วะหน้าเสียวหวาน
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย เราตากัน
จ้าได้
โอ้โห
หนึ่งสอง
ดีใจไรไปบ้างเออ
ดีใจจะรับปากพี่น้องได้
ไปชี้ไปต่อมึงบิดไป
บิดบิดบิด
บิดจังเดียวบิดแห้งบิดแห้ง
เบรกเบรกเด้อเบรกเบรก อ๋อนี่เบรกต่ำเออเนี่ยเบรกเขา อย่าเร่งเขาเออค่อยๆไป
บิดไปแห้งดิล่ะ
ไปเจ็ดโมง
รถอีหยังวัน
เอ้ย
ใช่ได้
บิดแห้งพัน
ค่อยไป
บิดก็มาใส่น่ะแม่
ก็นี่หูจังหวะกับเบรกเออ
รอหน่อยพ่อเขามาใส่ก็ได้
ไปขี่ขี่นะ
ก็หน่อย
เดี๋ยวไปไหนได้ลมเลยขี่ไปเลย
เออมันก็รุ่นนี้แหละ
บิดก็มาใส่น่ะแม่ลูก ขี่ก็มาใส่รถ
ขี่ไปเลยขี่ไปข้างรถ เอาขาขึ้น
โดดตรงๆเอาขาขึ้นแล้วขาลงแม่
มันเป็นระยะนี่นี่มอไซค์เลยน่ะ บิดไปเลย
เออ
บิดไปเลย
เดี๋ยวขามาที่ล่ะ
เออเออ
ได้จังหวะไปแล้ววัน อ้าวพี่น้องอันนี้ได้อยากได้บัน ผู้ดีได้อยากได้บัน จ้าเดี๋ยวไอ้ชี้แล้วเหรอ
เออ
ดีว่ะดีว่ะ
ชี้ไปเรียนเลยปะ ชี้ไปเรียนก็ได้
ขี่ไปโรงเรียนได้บัน
เปิดไฟยังเปิดไฟยัง เปิดไฟเลยเด้
นี่เด็
แต่กับเมีย
นี่มาเปิดไฟเวลาเปิดตรงอันนี้เป็นไฟใช่ไหม
เออเฮ้ย เดี๋ยว
โอ้ยหนูอยากขี่
วิโร
ยัง
ใส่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 โอ้ยอย่าเฮ็ด
โอ้ยน่าสนสัตว์มันต้องบิดสีคุณเสียงจังมาไป
โอ้นาที
<laughs> แล้วเกียร์
มา เหินมา
หนูขึ้นข้างหน้าสิลูกหนูมาขึ้นข้างหน้า
จีแล้วคืนจังไหน โรงเรียนหลานที่ไหนเด้
ได้อาชีพโรงเรียน
พอขี้นี่แหละไปโรงเรียนจะขี่มอเตอร์ไซค์ป่ะ
บ้านบ้านจูงเอาแล้ว
อ๋อเนี่ยค่ะแบบ
โอ้ยแบตที่ได้20 โล30 โลหมดลูก
ดีว่ะ
พาไปห้องไปขี่ไปในบ้านก่อน
อย่าน้องบิดได้น้องบิดลมเลย
เดี๋ยวปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน
มาขี่เนี่ยมาขี่ไป
ดีเยอะว่ะดีเยอะว่ะ
6 โมงไปหอด
เอาหอมแก้วกัน
ขอบคุณหรือยังขอบคุณหรือยังหอมแก้มหรือยัง
หอมแก้วกัน ขอบคุณ FC ก่อน
ขอบคุณที่มาติดตาม
นี่แหละพี่น้อง เงินส่วนหนึ่งก็มาจากทำ
YouTube ครับ
ช่อง YouTube นะคะนี่ละเงินเดือนคอยว่าบุมานี่เบิดแล้วพี่น้องนี่ละนี่ละได้อันนี้ละ
จักบาทนะแม่
ขอบคุณ FC ก่อน
ขอบคุณครับ
5,700 จ้า ขอบคุณ FC ทุกๆคนนะคะ
เนี่ย
ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้เรานะคะ
หนูเป็นบุครับ หนูเป็นบุครับ
จ้าขอบคุณ FC ก่อนลูก
หนูอยากเลย
ได้พี่น้องเลย
ได้ช่วยแน่นะ
สำหรับคลิปนี้ก็สรุปคือมากี่บอก
มาก
ดีป่ะบ่ได้ปั่นดีป่ะ
มัก ถูกใจ
ดี
ว่าเดี๋ยวก่อน
หนู ขอฟอได้มากไปโรงเรียนเด้อ
จ้า ลา FC ก่อนลา FC ก่อนเดี๋ยวอวยพรก่อนอวยพรให้ FC ทุกๆคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนอย่ามีโรคภัยไข้เจ็บเด้อพี่น้องเด้อสำหรับที่นี้ก็ เนี่ยค่ะพี่น้องคือเซอร์ไพรส์น้องมาร์คคือประสบผลสำเร็จนะคะคือนางชอบค่ะ
ลูกอยากได้หม้อลูกอยากได้จักรยานมาโดนแล้ว
อยากได้จักรยานแต่ว่า
ปั่นไปโรงเรียน
นี่ล่ะพี่น้องนี่ล่ะเวลาเพิ่นเขาไปเรียนในบ้านมันก็แบบว่า
ง่ายเนาะ
ยามมอไซค์บ่มีเพิ่นก็ได้ย่างไปจริงๆพี่น้องไปตะลีโตนให้มันเลี้ยงก็ย่างงอกงอกมาตะลีโตนพี่น้องก็เลย
เออ
เสื่อนตอนแรกว่าจะซื้อจักรยานได้ไปเลือกจักรยานแล้วไปพอนี่ก็เลยเอานี่ซะให้เพิ่นฟังให้เพิ่นขี่ไปโรงเรียนนะพี่น้อง
โอเคโอเค
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดแรกกดเราได้ฟังโอ้เจ้าไปแล้
กด subscribe ช่องโอ๊ตเยา Channel แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทางโอ๊ตเยา
ว แฟนเพจ
เพจนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้แล้วกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
รู้สึกไป